สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับ การต่อสู้ที่ดุเดือดนะครับนะใน รัสเซียนะครับเมื่อทางยูเครนนะครับได้ทำการตลบหลังรัสเซียนะครับโดยการส่งทหารนะครับบุกเข้ามา ในภูมิภาคเคิร์ดนะครับก็เรียกว่าพื้นที่ชายแดนนะครับกับรัสเซียเนี่ย ก็เรียกว่าเสียฟอร์มนะครับสำหรับรัสเซียนะครับก็มาดูนะสถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในข่าวแปลชิ้นนี้ การรบรัสเซียกับ ATACMS ที่ผลิตโดยสหรัฐนะครับบนกล้องขณะที่ยูเครนโจมตีภูมิภาคนี้ ท่ามกลางการบุกรุกรานเคิร์ด ภายหลังเคิร์ดนะครับยูเครนเริ่มการโจมตีใหญ่ต่อภูมิภาคที่ยึดครองนะฮะโดยรัสเซีย ปฏิบัติการออกเทนสูงยามเที่ยงคืนนะโดยกองกำลังของปูตินที่จะขัดขวางการโจมตีของเคียฟ ภายหลังเคิร์ดนะครับยูเครนยิง ATACMS 12 ลูกไปที่สะพานไครเมีย บรรดาระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียกับขีปนาวุธสหรัฐนะครับอันไหนเหนือกว่ากันคำตอบคือจุดๆรัสเซียนะครับได้กล่าวว่าพวกเขาได้ขัดขวางหนึ่งการโจมตียามเที่ยงคืนบนสะพานไครเมียวันที่ 16 สิงหาคม สะพานนั้นนะครับได้ถูกพิจารณาว่าเป็นโครงการสัตว์เลี้ยงของปูติน ได้ถูกรายงานนะครับว่าได้ถูกพุ่งเป้าหมายโดยบรรดาขีปนาวุธนะครับที่ถูกจัดส่งโดยสหรัฐ กระทรวงกลาโหมรัสเซียนะครับได้กล่าวว่า ATACMS ที่ผลิตโดยสหรัฐ 12 ลูก ได้ถูกทำลายโดยบรรดาป้องกันภัยทางอากาศต่างๆของพวกเขา บรรดาป้องกันภัยทางอากาศรัสเซียกับบรรดาขีปนาวุธนะครับที่ผลิตโดยสหรัฐถ้อยแถลงการนะครับกระทรวงกลาโหมรัสเซียจากแหล่งข่าว The Moscow Times ว่าบรรดาป้องกันภัยทางอากาศได้ถูกใช้ในเมื่อคืนนี้ที่จะเบี่ยงเบนหนึ่งกลุ่มการโจมตีโดยบรรดาขีปนาวุธ ATACMS 12 ลูกที่ผลิตโดยสหรัฐบนสะพานไครเมีย ขีปนาวุธทั้งหมดนะครับได้ถูกทำลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับปูตินได้ผนวกไครเมียในปี 2014 และภูมิภาคนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซียนับแต่นั้น สะพานนั้นเชื่อมโยงเคิร์สในไครเมียกับภูมิภาค คราสโนดานะครับของรัสเซียได้ถูกเปิดขึ้นในปี 2018 สะพานนั้นนะครับได้ถูกตกเป็นเป้าหมายโดยยูเครนหลายครั้งนะครับนับตั้งแต่การเริ่มต้นขึ้นของสงครามนั้นในยูเครน ก่อนหน้านี้นะครับรัสเซียได้กล่าวอ้างที่จะทำลายบรรดาโดรนทางทะเล 5 ลำในทะเลดำที่กำลังมุ่งหน้าไครเมีย ย้อนไปในเดือนมิถุนายนนะครับรัสเซียได้เตือนพันธมิตรเคียฟสหรัฐของผลต่างๆที่จะตามมาภายหลังการโจมตีหนึ่งต่อชายหาดแห่งหนึ่งนะครับในไครเมีย สิ่งนี้ได้ถูกรายงานนะภายหลังการโจมตีหนึ่งนะครับที่ถูกกล่าวหา ของ ยูเครนนะครับด้วยบรรดาขีปนาวุธนะที่ถูกจัดส่งนะครับโดยสหรัฐต่อเซวาสโตโพล ในขณะที่รัสเซียนะครับได้ถูกเกี่ยวพันนะครับในหนึ่งการต่อสู้ที่เข้มข้นรุนแรงในภูมิภาคเคิร์ดภายหลังการบุกรุกรานของยูเครน ยูเครนนะครับกล่าวอ้างการควบคุมเหนือ 1 อาณาเขต 1,000 ตารางกิโลเมตรของรัสเซียในเคิร์ด อย่างไรก็ตามนะครับรัสเซียกล่าวว่าพวกเขาได้กำลังผลักดันกลับต่อการบุกรุกรานที่น่าประหลาดใจของยูเครนนะครับเป็นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ มันก็เกิดขึ้นนะครับในขณะที่รัสเซียเนี่ยบุกเพลินอยู่นะในการยึดพื้นที่ต่างๆของยูเครนนะครับไปข้างหน้าเนี่ย ก็ปรากฏว่าถูกตลบหลังนั่นเองนะในภูมิภาคเคิร์ดนะครับ คราวนี้พอเผลอเนี่ยนะทางยูเครนเนี่ยนอกจากจะโจมตีนะรัสเซียที่ภูมิภาคเคิร์ดแล้วเนี่ย ก็มีการยิงนะครับ ATACMS ที่ผลิตโดยสหรัฐเนี่ย 12 ลูกนะครับใส่สะพานไครเมียนะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานนะเชิงสัญลักษณ์ของรัสเซียที่เชื่อมระหว่างนะครับ เคิร์ดในไครเมียเนี่ยกับภูมิภาคก็เรียกว่าคลาสโนวาของรัสเซียนะครับเป็นสัญลักษณ์ ในนี้เขาบอกว่าเป็นเหมือนกับเป็นเครื่องเล่นนะสัตว์เลี้ยงนะของทางปูตินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะทางรัสเซียก็สามารถสกัดไว้ได้โดยการทำลายนะ ATACMS ทั้ง 12 ลูกนั้นนะหมดลงนะด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับอย่างที่บอกนะครับประมาทไม่ได้นะครับรัสเซียจะต้องจำไว้ให้ดีนะว่ายูเครนนี่อาจจะไม่หมูนะเพราะว่ามีเนโต้หนุนหลังอยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอาวุธของเขานี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ